ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ลิเวอร์พูลบูแมนยู ฟานไดค์ควงซาร่าคืนหงสดกว่า เทนฮากเก้าอี้ร้อนไร้บรูโน่แบน ศึกแดงเดือดยกแรกของฤดูกาลและเป็นขบวนที่ สองร้อยสิบสอง ในประวัติศาสตร์ลิเวอร์พูล ปัจจุบันนำจ่าฝูงเปิดบ้านต้อนรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอริตลอดกาลในอันดับ หก บนช่องว่างห่างกัน สิบ แต้ม แถมเจอกันช่วงหลังแพ้ทางสุดๆ นอกจากโดนยำ เจ็ดต่อศูนย์ ฤดูกาลที่แล้วย้อนรอยเยือนแอนฟิลด์ แปด นัดล่าสุดไม่ชนะ และยิงได้แค่ประตูเดียวเท่านั้น รีวิวพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลิเวอร์พูลปะทะแมนยูไนเต็ดเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล หนึ่ง และ สอง สนามแอนฟิลด์ เช็คสภาพก่อนแข่งเจอเก้นคล็อปนายใหญ่หงแดงพร้อมเรียกผู้เล่นชุดใหญ่คืนตัวจริง หลังหมุนเวียนถึง เก้า ตำแหน่งในเกมออกไปแพ้อูนิองแซงชิวลัวส่งท้ายรอบแบ่งกลุ่มยูโรปาลีกนำโดยกัปตันเฟอร์กิลฟันไดท่านรองเทรนอเล็กซานเดอร์โน โมซาลา อลิสซอนเบเกอร์ ที่ไม่ได้เดินทางไปเบลเยียมเมื่อกลางสัปดาห์ แต่กระนั้นในรายอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ เจลมาติบ เตียโกอาคันตารา เดียโกโชตา สเตฟานไบสติด และแอนดูโรบสันยังบาดเจ็บหมดสิทธิ์มีส่วนร่วม ด้านเอริค เทนฮากกุนซือปีศาจแดงถูกหมายหัวอาจตกเก้าอี้ ถ้าเกิดนัดนี้แพ้แบบเละเทะ สภาพทีมไม่ช่วยอะไร เมื่อบรูโน่แฟร์นันจอมทัพกัปตันทีมดันโดนเหลืองข้อหาโวยวายกรรมการ ระหว่างเกมพ่ายบอร์นมัธคาบ้าน จนสะสมครบ ห้า ใบได้สิทธิ์พักแข้ง มีเท่านั้นสองแนวรับคนสำคัญทั้งแฮร์รี่แม็กไกวร์กับลุค ชอว์ยังมาเจ็บกำเริบในแมตช์โดนไบเยิร์นมิวนิกเชือดตกรอบแชมเปี้ยนลีก แต่คาดว่ารายหลังน่าหายทัน ข่าวดีมีบ้างเมื่อมาคัสแรชฟอร์ดหายป่วยกลับมา เหลือแค่อองโตนี่มาร์คซิยาวยังไม่สมบูรณ์ แต่ก็น่าจะนั่งสำรองอยู่แล้ว ขณะที่กาเซมิโร่ ลิซโนมาติเนส เมสันเมาท์ ไชเลลมาเลเซีย คริสเตียนเอริกเซน อามัดเดียโล ยังคงพักรักษาอาการบาดเจ็บ นักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม ลิเวอร์พูล สี่ สาม สาม อลิสซอน เบเกอร์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โน อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์กิลฟันได คอสตาซิมิคาส โดมินิกโซโบสไล วาตารุเอนโด ไรอันกราเฟนแบก โมฮัมเหม็ดซาลา ดาวินนูนเยส ลุยดิอาส แมนยูไนเต็ด สี่ สาม สาม อองเดโอนาน่า แอรอน วานบิสซาก้า ราเฟลวาราน จอห์นนี่ อีแวนส์ ลุค ชอว์ สกอต แม็กโทมิเน คอบบี้ ไมนู โซฟิยาน อัมราบัต มาคัต แรชฟอร์ด ลาสมุต ฮอยลุน อเลฮันโด การ์นาโช ความน่าจะเป็นของเกม ขึ้นชื่อแดงเดือดมักเกิดเรื่องราวไม่คาดฝันอยู่เสมอ หากแต่นาทีนี้คงยากจะพลิกล็อกเมื่อลิเวอร์พูลกำลังมั่นใจขุมกำลังแกร่งกว่าเยอะ แม้เจอปัญหาบาดเจ็บเล่นงานก็ยังดูดีกว่าแมนยูไนเต็ดที่ระส่ำระสายไปหมด ถ้าเม็ดแรกมาเร็วมีสิทธิ์ไหล แต่ยังไงคงยากที่ผลจะออกมาขาดลอยเหลือเชื่อแบบหนที่แล้ว ผลการแข่งขันที่คาดลิเวอร์พูลชนะแมนยูไนเต็ด สามต่อศูนย์ อี ที เอช รับอาจต้องไม้แข็งเค้นฟอร์มแข้งผี เอริค เทน ฮาก กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับว่าเขาอาจต้องใช้ไม้แข็งในการกระตุ้นนักเตะให้ทำผลงานออกมา เทนฮากถูกถามว่าขุมกำลังของเขาต้องการแนวทางที่อ่อนโยน หรือแอคชั่นแบบตรงไปตรงมาในการเค้นฟอร์มออกมา กุนซือชาวดัตช์ตอบว่า ผมคิดว่าสำหรับนักเตะส่วนใหญ่เราต้องคอยปลอบประโลมพวกเขานะ บางครั้งก็ต้องเตะก้นพวกเขา มันสามารถสร้างความแตกต่างในการบริหารได้สำหรับวิธีการที่คุณเลือกใช้ จะเป็นการเตะก้นนักเตะหรือคอยใช้แขนโอบกอดพวกเขาเอาไว้นะ เมื่อถูกถามถึงความมั่นคงในตำแหน่งงานหลังปราชัยมาสามนัดติดในทุกรายการก่อนเยือนแอนฟิลด์ กุนซือชาวดัตช์ตอบว่า ผมไม่ได้กังวลถึงเรื่องนั้น ผมต้องการคว้าชัยชนะร่วมกับทีมและพัฒนาทีมไปในทิศทางที่เหมาะสม เราอยู่ที่นี่ในโปรเจกต์งาน ฤดูกาลที่แล้วพวกเราเดินไปถูกทาง ฤดูกาลนี้เราไม่สามารถทำได้ตามมาตรฐานที่พวกเราคาดหวัง นั่นคือความจริง เราเจอกับความเสื่อมถอย ผมคิดว่าอนาคตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นดีมากๆ หากคนได้เห็นว่าเรามีนักเตะที่ดีในขุมกำลังกี่คน เรามีนักเตะดาวรุ่งซึ่งมีศักยภาพสูงมากในการลงเล่นระดับท็อปทั่วโลก ผมมั่นใจว่าเมื่อนักเตะที่รับบาดเจ็บหายกลับมา ทีมเชอร์วูดอดีตมิดฟิลด์ของสเปอร์ไม่เข้าใจการทำงานของเอริค เทน ฮากที่ไม่ให้ฮันนิบาล เมดบรีกับคอบบี้ไมนูลงเล่นให้ต่อเนื่องทั้งที่ทำงานได้ดี แต่กลับใช้พวกสตาร์ดังลงเล่นมากกว่าเพื่อฟิตกลับมา ปีศาจแดงกำลังตกที่นั่งลำบากหลังแพ้ในสองเกมหลังและตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยทีมเตรียมไปเยือนลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์นี้ด้วยการมีแต้มตามหลังไกล สิบ คะแนน ซึ่งทางเชอร์วูดพูดถึงยูไนเต็ดว่าไม่เข้าใจการทำงานของเทนฮาก โดยเฉพาะไม่ใช้สองดาวรุ่งที่ทำผลงานได้ดียามลงเล่น ผมไม่แน่ใจว่านักเตะรู้หรือเปล่าว่ากระบวนการคืออะไร ผมแน่ใจว่าเทนฮากจะทำ ถ้าเขาบอกว่ามี เชอร์วูดกล่าวผ่านสกายสปอร์ต เขาออกมาพูดอย่างน่าฟัง ทำให้ตัวเองสงบและเขาเป็นนักพูดที่ดี เขาจำเป็นต้องแสดงผลงานออกมา เพราะในตอนนี้มันไร้ซึ่งสไตล์ในการเล่น ไม่มีการยกระดับตัวบุคคลใดๆ ผมข้องใจเมื่อได้เห็นเจ้าหนูฮาริบาเมื่อ สองถึงสาม เดือนก่อน มีผลงานที่ดีแล้วก็หลุดออกจากทีมไป คนที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นแล้วก็หลุดออกจากทีมทันที ที่สตาร์อย่างอัมราบัตหรือใครก็ตามฟิตสมบูรณ์ คอบบี้ไมนูอีกคนที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อลงสนาม เรื่องแบบเดียวกันนี้ก็เกิดขึ้นกับเขาเช่นกัน เอริค เทน ฮาก ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยว่ายังไม่ได้คุยกับใครก็ตามจากอินีออสก่อนที่จะซื้อหุ้นของสโมสรเรียบร้อยอย่างเป็นทางการ เซอร์จิม แรตคลิฟฟ์บรรลุข้อตกลงในการซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปีศาจแดงที่มูลค่าราว หนึ่งจุดสาม พันล้านปอนด์ ซึ่งคาดว่าจะมีการประกาศก่อนวันคริสต์มาสหลังจากที่ล่าช้าและเลื่อนมาหลายครั้งแล้ว ที่ผ่านมาสื่อของอังกฤษต่างรายงานถึงเรื่องอนาคตที่ไม่แน่นอนของนายใหญ่ชาวฮอลแลนด์หลังทีมผลงานไม่ดีนักและตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยการเป็นอันดับสุดท้ายของกลุ่มไม่ได้ไปเล่นแม้ถ้วยรองอย่างยูโรปาลีก ในการแถลงข่าวก่อนเจอกับลิเวอร์พูลนักข่าวไม่พลาดที่ถามเรื่องที่ว่าได้คุยกับทางอินีออสบ้างไหมซึ่งทางเทนฮากตอบว่ายังไม่ได้คุย เมื่อถูกขอให้พูดถึงรายละเอียดทางเทนฮากตอบว่าผมไม่สามารถพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ยังมีคนอื่นในสโมสรนี้ที่กำลังจัดการเรื่องการกลยุทธ์ดังนั้นผมแค่รอผมโฟกัสกับงานของตัวเองซึ่งคือการโชว์ผลงานกับทีมและพัฒนาทีม ร่างอัปเกรดแล้วฮาโก้แนะผีดึงโซลันกี้เติมหอก โอเว่นฮากรีฟอดีตกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงปลุกเร้าต้นสังกัดเก่าเซ็นสัญญาคว้าตัวโดมินิกโซลันกี้กองหน้าของบอร์นมัธเข้าร่วมทัพโซลันกี้มีบทบาทสำคัญให้กับบอร์นมัธฟอร์มของเขาช่วยให้ทีมของอันโดนีอิราโอลาทิ้งห่างโซนตกชั้นสิบแต้มในฤดูกาลนี้ หัวหอกชาวอังกฤษยิงประตูช่วยทีมบุกเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามต่อศูนย์เมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วซึ่งถือเป็นชัยชนะครั้งแรกของพวกเขาที่โอลด์แทฟฟอร์ดอีกด้วย ดาวยิงวัย ยี่สิบหก ปีเป็นเด็กปั้นของเชลซีแต่ไม่สามารถสอดแทรกขึ้นชุดใหญ่ได้ก่อนย้ายไปลิเวอร์พูลซึ่งที่นั่นเขาก็ยังไม่สามารถเบียดเหล่าแนวรุกตัวฉกาจอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์โรเบโต ฟีร์มิโนและซาดิโอมาเน่เช่นกัน ก่อนได้พิสูจน์ตัวเองเมื่อเข้าร่วมทีมบอร์นมัธโดยค่าตัวราว สิบเก้า ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสิบเก้า เป็นผมจะดึงเข้ามาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนเขาเป็นนักเตะอะคาเดมี่ที่ทรงคุณค่าของเชลซีก่อนย้ายไปลิเวอร์พูลที่มียอดสามประสานแดนหน้าขวางเอาไว้เพราะงั้นเป็นเรื่องที่เขาจะเบียดแย่งตำแหน่งได้หากกรีฟกล่าวกับเมโท แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะได้เรียนรู้และได้รับการดูแลจากฟีร์มิโนมาเน่และซาร่าเป็นอย่างดีเราเห็นกันแล้วกับซาฮาตอนที่เขาย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขายังไม่พร้อมเขายังเด็กเกินไป ผมคิดว่าตอนนี้โซลันกี้จะย้ายไปทีมใหญ่อีกครั้งไม่ว่าจะเป็นแมนยูไนเต็ดหรือไม่ก็ตามแต่การได้เด็กคนนี้เข้ามาถือเป็นดีลที่ดีเลยนะเขาทั้งตัวใหญ่และเทคนิคดีขนาดนั้นฉลาดวิ่งหาช่องเก่งและเพรสซิ่งได้ดีด้วยเขาจะได้รับโอกาสย้ายไปทีมระดับท็อปอีกครั้งผมมั่นใจ แมนยูร่วมวงแย่งแข้งตัวจี๊ดลุ้นปาดหน้าลิเวอร์พูลกับอีกสองทีม ทีมทอล์กสื่อฟุตบอลชื่อดังรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมเสริมทัพในตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้โดยการร่วมวงแย่งตัวอาซานเดียวปีกดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีจากเรอัลเบติสทีมดังลาลิกาสเปน อาซานเดียวปีกดาวรุ่งทีมชาติสเปนชุด ยู ยี่สิบเอ็ด เชื้อสายเซเนกัลถูกดันจากทีมเยาวชนเรอัลเบติสขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาลงเล่นไปแล้ว สิบหก นัดรวมทุกรายการออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงถึง สิบเอ็ด ครั้งทำไป สี่ ประตูจึงตกเป็นเป้าหมายของแมนยูที่หวังแก้ปัญหาแนวรุกซึ่งฟอร์มตกพร้อมกันในฤดูกาลนี้ทั้งมาร์คัส แรชฟอร์ด อันโตนี่และเจดอน ซานโชโดยรายหลังสุดมีปัญหากับกุนซือเอริค เทน ฮากจนถูกตัดชื่อออกจากทีมตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคม อย่างไรก็ตามแมนยูต้องแย่งอาซานเดียวกับลิเวอร์พูลที่เคยมีข่าวว่ากำลังมองหาตัวแทนโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในอนาคตรวมถึงแอสตันวิลล่าและเบรนท์ฟอร์ดอีกสองทีมคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกที่ให้ความสนใจอยู่เช่นเดียวกัน สำหรับอาซานเดียวยังเหลือสัญญากับเรอัลเบติสจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด และมีค่าฉีกสัญญาประมาณ สามสิบ ล้านยูโร แมนยูไนเต็ดตกรอบแบ่งกลุ่มถ้วยแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้ตามความคาดหมาย แถมรั้งอันดับบ๊วยของกลุ่มอีกต่างหากหลังเฝ้าบ้านแพ้บาเยิร์นหนึ่งต่อศูนย์เมื่อกลางสัปดาห์ ขณะเดียวกันทีมของเอริค เทน ฮากมีผลงานในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ย่ำแย่ไม่แพ้กัน เนื่องจากพวกเขารั้งอันดับเจ็ดของตาราง โดยเก็บได้ ยี่สิบเจ็ด แต้มตามหลังลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูง สิบ แต้ม อย่างไรก็ดีแม้จะไม่เล่นถ้วยยูโรปาลีกรอบเพลย์ออฟ แต่สาวกเรดอาร์มี่อดประหลาดใจไม่ได้ ที่ทีมรักยังรั้งอันดับเก้าจากการประกาศแรงกิ้งล่าสุดของยูฟ่าซึ่งหมายความว่าทีมจากโอลด์แทรฟฟอร์ดอยู่ในอันดับที่สูงกว่า ทั้งบาร์เซโลนา ดอร์ทมุนด์ แอตเลติโกมาดริด และนาโปลี เซอร์ไพรส์มากกับอันดับเก้า แฟนบอลผีแดงแสดงปฏิกิริยา ผมไม่คิดว่าเราจะมีอันดับสูงขนาดนี้ มันเป็นข่าวที่น่ายินดีหากจะพิจารณาถึงความห่วยแตกของเรา ทั้งนี้จากการประกาศแรงกิ้งสโมสรฟุตบอลล่าสุดของยูฟ่าแมนซิตี้รั้งอันดับหนึ่ง ตามด้วยบาเยิร์นและเรอัลมาดริดจากโผท็อปสิบดังนี้ หนึ่ง แมนซิตี้ สอง บาเยิร์น สาม เรอัลมาดริด สี่ ลิเวอร์พูล ห้า ปารีสแซงต์แชร์กแมง หก อินเตอร์มิลาน เจ็ด เชลซี แปด อาร์เบไลป์ซิก เก้า แมนยูไนเต็ด สิบ โรม่า ผีต้องแบ่งเคตาเฟ่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หากกรีนวูดย้าย เคตาเฟ่อยู่ในสถานการณ์ที่ได้ประโยชน์อย่างมากกับเมสันกรีนวูด โดยมีรายงานว่าทีมจากลาลิก้าจะได้ส่วนแบ่งจากการขาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หากกองหน้าแมนยูไนเต็ดย้ายไปอยู่ที่อื่นหลังจบฤดูกาลนี้ กรีนวูดย้ายไปอยู่เคตาเฟ่แบบยืมตัวทั้งฤดูกาลเมื่อเดือนกันยายน และพิสูจน์ตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม โดยทำ สี่ ประตูและ สาม แอสซิสต์จากการลงเล่น สิบสาม นัด ดูเหมือนว่ากรีนวูดจะไม่มีอนาคตกับแมนยูไนเต็ด และดีแอตเลติกก็อ้างว่าในขณะที่เคตาเฟ่กำลังชั่งน้ำหนักเพื่อคว้าตัวเขามาด้วยสัญญาถาวร พวกเขาก็เตรียมที่จะได้เงินในแนวทางอื่น ต้องขอบคุณเงื่อนไขที่ไม่เป็นที่ทราบมาก่อน พวกเขาอ้างว่าในข้อเสนอที่ทำให้การยืมตัวเป็นไปได้ง่ายขึ้น และเพื่อโน้มน้าวให้เคตาเฟ่คว้าดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีไปร่วมทีม ทีมจากสเปนจะได้ส่วนแบ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และพวกเขาจะสามารถจ่ายเพียง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หากจะทำสัญญาถาวร ดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีถูกจับกุมในข้อหาพยายามข่มขืนและทำร้ายร่างกายเมื่อเดือนมกราคม ปี สองพันยี่สิบสอง และถูกผีแดงสั่งพักงานในขณะที่รับค่าจ้างเต็มจำนวน ทว่าข้อกล่าวหาดังกล่าวถูกยกเลิกไปโดยหน่วยงานอัยการในเดือนกุมภาพันธ์ หลังจากพยานคนสำคัญถอนตัวจากการมีส่วนร่วม ขณะที่กรีนวูดก็ปฏิเสธในทุกข้อกล่าวหาของเขา หลังการสืบสวนภายในที่ยืดเยื้อยูไนเต็ดได้ประกาศเมื่อเดือนสิงหาคมว่ากรีนวูดจะไม่เล่นให้กับพวกเขาอีก เนื่องด้วยกระแสสังคมที่เรียกร้องเข้ามาสู่สโมสร นั่นส่งผลให้อนาคตของกรีนวูดซึ่งมีสัญญากับยูไนเต็ดถึงปี สองพันยี่สิบห้า บวกกับออปชั่นที่สามารถขยายเพิ่มได้อีกปี จะเป็นประเด็นร้อนในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า สโมสรจากสเปนไม่ได้จ่ายค่ายืมตัวกรีนวูดและตอนนี้พวกเขากำลังพิจารณาที่จะทำข้อตกลงถาวร โดนแทงข้างหลัง พอป็อกบาผิดหวังถูกเนมันยามาติชให้ร้าย มาติชมิดฟิลด์ชาวเซิร์ฟซึ่งปัจจุบันเป็นสมาชิกทีมแรนส์ในเมืองน้ำหอมเคยค้าแข้งร่วมกับป็อกบามาก่อน เนื่องจากเขารับใช้แมนเต็ดนาน ห้า ปีหลังย้ายจากเชลซีแล้วผละไปหากินในเซเรียอากับโรม่า กระนั้นก็ดีเมื่อสัปดาห์ก่อนดาวเตะวัย สามสิบห้า ปีให้สัมภาษณ์กับสื่อออสเตรียว่านักเตะเชลซีมีความเป็นมืออาชีพมากกว่าแมนเต็ดเนื่องจากป็อกบาและเจดอนซานโชมาซ้อมสายบ่อยครั้ง ที่เชลซีนักเตะทำตัวแบบมืออาชีพ พวกเขาไม่เคยมาซ้อมสาย แต่ที่ยูไนเต็ดมันเกิดขึ้นแทบทุกวัน มาติชยืนยัน ในกลุ่มนักเตะที่สายเสมอคือปอป็อกบาและเจดอนซานโชยังมีอีกสองราย นอกนั้นพวกที่เหลืออย่างเรามาตรงเวลาเสมอ ดังนั้นเราจึงตัดสินใจตั้งคณะกรรมการด้านวินัยเป็นการภายใน โดยมีผมสวมบทเป็นประธาน ผมจดชื่อขึ้นกระดานเพื่อใช้เป็นหลักฐานว่ามีใครมาสายบ้าง และมีอยู่ซีซั่นหนึ่งที่เราได้ค่าปรับสูงถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ เราวางแผนใช้เงินก้อนนี้ปาร์ตี้กันในลอนดอน แต่เราไม่ได้ทำเพราะเป็นช่วงที่โควิดแพร่ระบาด ต่อกรณีดังกล่าวเดลิเมลอ้างว่ากองกลางเลือดน้ำหอมเจ็บปวดมากที่ถูกนักเตะซึ่งเขานับเป็นเพื่อนคอมเมนต์ในทางลบ โดยสื่อเจ้าดังกล่าวระบุถึงแหล่งข่าวในแคนนิงตันว่า อันที่จริงดาวเตะเฟรนช์แมนมาซ้อมสายแค่สองหนเท่านั้น เนื่องจากติดภารกิจดูแลลูกๆ และเขายินดีจ่ายค่าปรับโดยไม่ปริปากบ่น หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ